นั้นเป็นโปรแต่งงานแพรรี่เมื่อกี้ก็แซวว่าโปรแต่งงาน
โอ้ยแรงมาก
โปรแต่งงาน
ทำไมจะแต่งก่อนน้องล่ะ
ตกลงคุณเป็นใครอ่ะผมก็เรื่อยอ่ะผมก็ตามคุณอยู่ก็คนนั้นเดี๋ยวก็คนนั้นเดี๋ยวก็คนนี้
<laughs> ใช้คำว่าคุณเป็นใครเนาะ
เออแล้วแบบว่าเอ๊ะเราอาจจะไม่เหมาะมีคู่หรือว่าเราจะเหมาะแค่มีเงินหน้าอะไรเงี้ย ผมว่ากันไป
หนูยังหาไม่ได้เลยเนี่ยหาให้หนูสักคนหนึ่งสิไหนบอกจะหานักบอลให้หนูล่ะ
อุ้ยเยอะนะนักบอลเธอจะเอายังไงได้นะ ได้นะ
พูดเล่นพูดเล่นไม่เอาหรอกครับพูดเล่น
อยากเห็นหน้าเจ้าสาวไหมครับอยากเห็นหน้าเจ้าสาวกี่ชุดดีแพรรี่ช่วยติว
อยากเห็นมาก100ชุดอย่างต่ำค่ะ
100ชุดวันนี้
ขอ100ชุดค่ะเดี๋ยวให้เห็นหน้าเจ้าสาวเลย
ต่อให้เขาไม่อยากจะออกสื่อผมก็จะล็อกคอเข้ามา
ล็อกคอเลยเหรอคะปกติเราโดนเราเป็นฝ่ายโดนล็อกใช่ไหม
บ้าง เขา พี่เข้าใจนะผู้ชายเลยมันกลัวเมียแล้วมนุษย์เมียบางทีว่าพอจะเป็นเมียมันจะเหมือนมีความดุ
อืมอืม
มันมีความดุมีความ ต้องจู้จี้จุกจิกต้องดุต้องแบบทำให้เรากลัวทั้งที่
คุยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ feeling จากตอนที่เราอยู่คนเดียวมาตั้งครึ่งค่อนชีวิตเนาะเพราะว่าเป็นพระอย่างเงี้ยเราออกมาแล้ววันหนึ่งเรามีคู่ชีวิตเนี่ยมันชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะเอาทั้งในแง่ดีและไม่ดี
ในแง่ ไม่ดี
เอาแง่ดีก่อนแง่ดีก่อนอะแง่ดี
ผมพูดตรงนี้ต้องดื่มน้ำอ่ะ
แง่ดีของการที่เรามีคู่ชีวิตนั่นคืออะไรคะ
มันมีพลังใจเวลาที่เหมือนที่พี่ว่าพี่อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันรู้สึกแบบ โหมันจะอยู่คนเดียวยังไงวะเพราะว่าพี่บวชมานานพี่เหมือนแพรรี่ที่ทำทุกอย่างเป็นเองหมดเลยขับรถเองซื้อเสื้อผ้าเองอะไรเองอ่ะพี่จะไม่เป็นแต่ว่าวันนี้พี่ควรแต่งตัวยังไงอะไรมันแมทกัน
อ่าก็จะมี คนข้างๆดูแลให้หมดเลย
เอาแค่รีดผ้าพี่ก็ไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรีดทำไมต้องมันผ้ามันต้องเรียบขนาดนั้นเลยเหรอผ้ามันแบบ ไม่เรียบไม่ได้เหรอเราจีวรเราไม่เคยรีดใช่ไหมเหมือนพี่พจน์อานนท์ชอบให้รีดจีวรแล้วเราก็จะบอกว่าพี่พจน์ พระที่ไหนเขาก็ไม่รีดจีวร มันต้องเปลืองไฟขนาดนี้เนี่ยรีดจีวรผืนใหญ่ๆเนี่ยแล้วแกก็ชอบไปรีดเรียบเป็นบอกแล้วเหมือนกันพี่รู้สึกเสื้อผ้ามันต้องรีดตลอดขนาดนั้นเลยเหรอมันจะยับ
เออเออเออ
พอเราใส่มันก็ต้องยับไหมเนี่ยอ่ะเขาก็จะรีดผ้า พี่จะใส่ชุดยังไงดีให้มันเข้ากันเลยพี่ก็ไม่รู้เขาก็เตรียมให้อย่างเงี้ย เฮ้ยชุดอาบน้ำเราอยู่ไหนเนี่ยสบู่ยาสีฟันอะไรต้องอะไรยังไงบ้างเนี่ย
เตรียมให้เราหมดเลย
หรือครีมที่สบู่ที่จะมีครีมทาเนี่ย พี่ทาเองได้แต่พี่ก็ไม่อยากทาเองอะไรเงี้ยพี่เอ้ยทาพี่หน่อยเหมือนอารมณ์ขี้เกียจอะทำให้หน่อยจริงๆมันอาจจะเป็น skinship ก็ได้แบบอยากให้แต่เนื้อต้องตัวอะไรเงี้ย
เออ
โอเคอาหารก็อาจจะทำเป็นแต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่าก็จะแบบ อยากให้พี่ตุ้ยทำให้อยู่แต่เขาก็จะ
หนูอยากรู้ว่าหนูอยากรู้ว่าพี่ปองเป็นคนที่มี moment ซึ้งๆไหมคะ moment แบบหวานๆที่ทุกคนไม่เห็นอะเวลาพี่ปองมีสาวอะ feel สมปองเวลามีสาวมันเป็นยังไงหนูอยากรู้ว่าหนูไม่เคยเห็นเพราะว่าพี่ปอง keep look มาก
วันนี้พี่เปิดประตูให้เขานะ
เปิดประตูอะไรคะประตูห้องน้ำ
นี่อะไรเนี่ย เปิดประตูรถเปิดประตูรถ
เอาเลย
เขาจะขึ้นรถพี่มีอารมณ์เปิดประตูให้เขา
เอาทำไมต้องเปิดเขาเป็นคนขับนี่
ไม่วันนี้คนอื่นขับวันนี้ไม่ได้เอารถมาวันนี้บินมาลงเชียงใหม่ไปบ้านเดียไดแล้วก็มาเชียงราย
อ๋อค่ะ
มีน้องมีพี่ที่ดูแลมีเจ้าของไร่ชาฉุยฟงนะเอาฟู่ดูแลเนี่ยตอนนี้เขาไปดูคอนเสิร์ต พญาเมงรายมาราชใช่ไหม ลาบานูนนะวันนี้มีลาบานูนนะเมื่อกี้พี่นั่งทานข้าวกับ พี่เมธีพี่อนันต์เสียดายพี่เมย์เขานอนเก็บแรงอยู่พี่เป็นมือกลองแทนแล้วเนี่ยนั่งทานข้าวกับลาบานูนเนี่ยจริงๆทีมงานเนี่ยไปหมดแล้วตอนนี้
เอา feel ก่อนแล้วก็เปิดประตูรถอันนี้คือ feel แบบที่คนไม่เคยเห็นหวานหวาน
เปิดประตูรถ ปิดประตูเขาแต่พี่ก็จะเหมือนอารมณ์แกล้งว่าเปิดประตูให้แต่ว่าปิดใส่ขาดีไหมนะอะไรเงี้ย อารมณ์แบบคือไม่อยากให้มันเลี่ยนไปอะไรเงี้ยปิดใส่ขาดีไหมอะไรเงี้ย
มีเวลามีแบบแนวแบบพูดซึ้งๆใส่กันไหมแบบเราพูดใส่เขาอย่างเงี้ยแบบซึ้งๆแบบผู้ชายจีบแอลสาวอะมีไหม feel พี่ปองมีไหมคะ
เอาแบบทั้งพูดกับเขาและไม่พูดเขาเวลานอนหลับเนี่ยพี่ก็จะมองเขาแต่เป็นอารมณ์ซึ้งซึ้งส่วนตัวมั้งคือ เขาน่าจะสบายกว่านี้นะ เฮ้ย
อ๋อ
เราก็มีชื่อเสียง
เนี่ยพูดเดี๋ยวก็ร้องไห้อีกแล้วพูดเดี๋ยวร้องไห้อีกแล้วเนี่ยน้ำตาเริ่มมาแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้อง เขาน่าไม่ร้อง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 
อ๋อไม่ร้องโอเค
เขาน่าจะสบายกว่านี้เอาตรงๆ พี่น่าจะรวยเหมือนแพรรี่เนาะพี่น่าจะมีรถหรูๆขับเนาะพี่น่าจะมีบ้านหลังใหญ่ๆแบบแพรรี่ไม่ได้คิดจะเปรียบเทียบแต่แค่แบบว่าเฮ้ย เราก็น่าจะมีความสามารถอย่างนั้นได้ไม่ต้องเข้าน้องหรอกแต่ว่า สักครึ่งหนึ่งของน้องอะไรก็น่าจะดีเขาน่าจะสบายกว่านี้เขาไม่ต้อง ลำบากขนาดนี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปทุกอย่างจะเปลี่ยนแน่นอนหนูมั่นใจ
ต่อไปพี่ก็จะคุยกับเขาต่อหน้าเนี่ยตอนนี้จริงๆเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยว่าเฮ้ยฉันก็อยากให้เธอ
อ่ะ
ฉันอยากให้เธอสบายกว่านี้ฉัน
ม้วนทิชชู่แล้วมั้งเนี่ยหนูว่าเจ๊นั่งม้วนทิชชู่แล้วมั้งหนูว่า
ขออนุญาตดุกูจังเลยดุมากอย่าลืมสินค้านะครับเดี๋ยวปิว สบู่2 ก้อนนะครับสีฟ้าล้าง
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาโอเคโอเคโอเคกดตะกร้าค่ะทุกคนกดตะกร้า
กดตะกร้าก็กดตะกร้าต้องเตือนให้เขากดตะกร้าอย่าลืมเคาะหน้าจอด้วยนะครับ เคาะหน้าจอโอ้เมื่อกี้หัวใจเป็นล้านเหรอพี่ก็ลืมดูพี่ก็มองแต่หน้าเวลาพี่พูดเดี๋ยวพี่จะมองแต่หน้าพี่ไม่ค่อย
นี่เดี๋ยวก็ทุกคนกดหัวใจหน่อยค่ะถ้าหัวใจถึง1 ล้านเดี๋ยวเจอหน้าเจ้าสาวเลยค่ะว่าที่เจ้าสาว
ตอนนี้เจ้าสาวจะกดเองแล้วอยากโชว์หน้าไง กดนะครับกด
มีคนถามว่าได้100 ชุดยัง
กี่ชุดแล้วเนี่ย
ปักหมุดค่ะทุกคนปักหมุดบอกแอดมินปักหมุดหน่อย
แอดมินปักหมุดนะครับแอดมินครับปักหมุดหน่อยเอาให้100 ชุด100 ชุดเห็นหน้าเลยอ่ะ พี่สัญญาเห็นหน้าเลยเพราะว่าจริงๆพี่ก็อยากจะเปิดเขาแบบ ให้เกียรติ
แล้วพี่สะใภ้หนูเขามีแบบ feel แบบพูดอะไรหวานๆไหมเขามีพูดจาหวานๆไหมเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยเห็นเขาพูดหวานๆเขานิ่งมากเลยอ่ะ
หวานหวานเหรอ อ๋อ ทุกครั้งที่เราคุยกันอ่ะเราจะแบบหอมแก้ม ซ้ายขวาขวาซ้ายก็แล้วแต่ จุ๊บปากแล้วก็บอก รักพี่ค่ะนี่ครับ
ไว้ขอส่งคลิปให้หนูดูบ้างได้ไหมหนูไม่เคยเห็น
อันนี้ต้องทำทุกวันไม่ทำนี่โดนดุด้วยนะแบบ
จริงเหรอ
หอมไม่ยังอย่างเงี้ยซ้ายขวาจุ๊บปากแล้วก็
พี่ปองหอมผู้หญิงเป็นเหรอหนูถามจริง
พี่ก็เพิ่งหัดได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพี่ก็เพิ่งหัดไม่นานพี่เป็นคนไม่อะไรอย่างนี้เลย
พี่ปองหอมผู้หญิงเป็นเหรอหนูไม่อยากจะเชื่อ
ซ้ายขวาจุ๊บปากแล้วก็รักพี่นะแล้วก็รักเธอนะอะไรเงี้ย จริงๆก็เอ่ยชื่อก็แหละมึงเอ่ยชื่อบ่อยกว่ากูนั่งเนี่ย
เจ๊ส้ม
อีกแล้ว คือต้องเอ่ยต้องเอ่ยต้องเอ่ยทุกวันต้องหอมทุกวันวันไหนที่แบบเพลียหลับแล้วแบบตื่นเช้ามาอ้าวเมื่อคืนไม่ได้แบบ หอมกันไม่ได้บอกรักกันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยเรามันขาดไปไม่ได้
เหมือนมันเป็นการเติมพลังใจให้กันใช่ไหมคะ
ของเรา
อ้าว
อ๋อแบตมันใกล้จะหมดน่าจะ เราไลฟ์กันแบตหมดเลยได้ไหมหรือเอางี้อีกสัก5 นาทีปิดท้ายแล้วกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ5 นาที
5 นาทีปิดท้ายแต่ถ้า5 นาทีนี้ถึง100ชุดก็เห็นหน้าเจ้าสาวเลยนะ กดเถอะ200เองอ่ะ
ปักหมุดทุกคน 4,000 คนขอคนละถูกมาก200 บาทเองดูได้สบู่2ก้อนแล้วก็ได้ครีมข้างบนอีกสี่กล่อง4อันทั้งหมด6ชิ้นนะ6ชิ้นแค่200โคตรถูก
ใช่ โอ้โห30 กว่าบาทเอง
เขาจัดโปรแล้วดูยอดขายเขาดียอดขายเขาตั้ง200,000 กว่าชิ้นนะแสดงว่ามันต้องดีมากคุ้มมาก
หลักการง่ายๆเนาะถ้าเราจะดูว่าของดีไม่ดีไปดูว่าคนสั่งซื้อ
ดูยอดขาย
270,000 ชิ้นวันนี้จะเป็น280,000 ชิ้นให้ได้นะ
ใช่ทุกคนไป
ของพระเจ้าของพระเจ้าของพระเจ้าชัดเจน
ขอให้ถึง 100ขอให้ถึง100ชิ้นไปเร็ว
100 ชิ้นไปถึง 100ชิ้นครับขอถึง 100 5 นาทีปิดท้ายแล้ว5
จะได้เห็นจะได้เห็นฉันก็อยากเห็นเหมือนกันฉันไม่เคยเห็นเลย
นาทีปิดท้ายที่แบบว่าจะให้ถึงแล้ว เห็นหน้าข่าวก็จะแคปไปทำข่าว
แคปแน่นอนค่ะไม่รอด เนี่ยหนูยังไม่ลงไลฟ์เลยอีพวกที่มันเพจที่มันชอบตามหนูแล้วมันชอบอัดไปลงกันมันลงกันเรียบร้อยก่อนหนูแล้ว engage มันดีกว่าช่องหนูอีกตอนเนี้ย
เออเนาะเขาชอบเอาไปลงแล้วก็แบบ engage ดีกว่าเราเนาะ วิ 4.6 พันนั่นนะ
เนี่ยมีคนบอกว่าสั่งแล้วใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วมาหน่อยค่ะอยากรู้ว่าได้กี่ออเดอร์แล้วใครสั่งแล้วบ้างครับพิมพ์ว่าสั่งแล้วมาหน่อย
แบตชาร์จแบตใกล้หมดแต่ว่าหน้า5 นาทีน่าจะอยู่เพราะว่าแบตโทรศัพท์ดีอยู่ เอามา
ทุกคนสั่งยังคะทุกคนอยากรู้
กดนะทำไมก็ไม่เห็นกดหัวใจเพิ่มหน้าจอคือหัวใจยัง822นะ
ไหนตรงไหน
ไม่รู้ว่าตรงหัวใจนี่คืออะไรอะที่ว่าเป็นหัวใจ
ไม่ใช่เคาะจอคือข้างบนตรงชื่อพี่ปองไง800,000 กว่าใจแล้วนั่น
อ๋
เกือบจะล้านใจอีกแล้วนั่น
อนี่ 860,000อุ้ยไปให้ถึงล้านใจอ๋อตรงนี้พี่ก็มองว่า ไอ้822เมื่อไหร่มันจะถึงแสนถึงล้านเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นไหมดูแค่นี้พี่ยังดูผิดเลย
เนี่ยมีแต่คนบอกว่าสั่งแล้วสั่งแล้วถึงแล้วมั้ง
อย่าลืมนะครับ6 ชิ้น200 บาทเท่านั้นครับผมจะไม่รบกวนเงินทองพวกท่านมากมายแต่ว่าให้เยอะๆแล้วเราจะหน้าแบบหน้าสะอาดก่อนด้วยสบู่2 ก้อนหน้าใสด้วยเซรั่มไฮยาแล้วหน้านุ่มด้วยครีมหน้านุ่มนะครับนะ คือจะใช้ไปพร้อมกันเลยนะคือผมจะใช้ไปด้วย ใช้ไปด้วย ขายไปด้วยแล้วเรามาวัดกันวันต่อวันแพนที่ขายทุกวันไหมเนี่ย
ไม่ค่อยค่ะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส เพราะว่า ขายทุกวันก็ไม่ได้มัน hard sell ไป เพราะว่าคนตามเราบางทีเขาอยากคุยให้เห็นเราคุยเล่นๆอะไรเงี้ยหนูก็จะดูจังหวะดูโอกาส
เวลาสำคัญไหมต้องเช้ากลางวันบ่ายเย็นค่ำ
มีผลค่ะช่วงที่คนจะดูเยอะอาจจะเป็นช่วงที่คนเลิกงานหรือวันหยุด ก็จะมีผลต่อยอดคนเข้าดูเหมือนกัน
เลิกงาน 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม180แล้วตอนนี้มีส่วนลด20 บาทแล้วมันก็บอก180แล้วโอ้โห
ทุกคนมีคูปองค่ะกดเลยเหลือ180 180กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
คูปองนะครับกดคูปองเลยครับ
180มาอีกแล้วสั่งเลยสั่งเลยทุกคนสั่งเลยเร็วถูกมาก180 บาท ถูกกว่าปลาอินทรีดิฉันตั้งเยอะ
คูปองมาแล้วก็กดเลย
กดเลยคุ้มด้วย
ถ้าเป็นคูปองนี้จะเป็นความเรียกว่า ประหยัดของคนที่จะซื้อก็รีบกดเลย นะใช่ไหม แล้วคูปองเราดูตรงไหนว่ามันมาแล้วหรือทีมงานต้องบอกเรา ล้านใจแล้วเหรออุ้ย ล้านใจอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้ตื่นเต้น เก๊ๆกังๆโง่บ้างงงบ้างก็จะว่ากันนะครับดูฉลาดในบางเรื่องแต่ดูโง่ในบางเรื่องทัน80ได้ละ80เหมือนบางคนแบบ ดีใจนะเนี่ยถึงล้านใจโอ้ยกับคนหนึ่งล้านใจด้วยนะครับล้านแตกแล้วดูตรงนี้ได้เองดูสิดูหัวใจผมดูไม่เป็นเลย แล้วเมื่อไหร่ส่งมาให้พี่กินอีกเนี่ยกาแฟแล้ว
เอาอะไรคะจะเอาอะไร
ก็ต้อง
ค่ะพี่น้องราคา
โอ
เท่าคนอื่น้ค่ะ
แล้วตอนนี้ทีมงานสั่งมาว่า มันครบ100 เซตแล้วครับ
ว้าย
คุณส้มต้องเข้าจอแล้วนะครับ
ว้ายรอ แคปเลยกู เรื่องชาวบ้านคืองานของเรากูรอแคปละถึงกูจะเคยเห็นหน้าเจ๊ส้มบ่อยมากแต่กูจะแคปแล้วกูจะไปโพสต์เดี๋ยวนี้
เขาตอนนี้เขาทำหน้าอย่างนี้ได้ไหมพ่อ
ให้เขาแนะให้เขาเข้ามาแล้วเขาพูดอะไรสักนิดหน่อยได้ไหมคะหนูอยากในฐานะที่หนูเป็นสมมุติว่าหนูเป็นหนึ่งในคนแสนคนที่เป็น FC อดีตพระมหาสมปองหนูอยากถามอะไรเขาสักนิดนึงได้ไหมคะในไลฟ์ในฐานะที่เป็นน้องด้วยอะน้องเป็นน้องเขาเรียกน้องอะไรวะน้องสะใภ้เหรอหรือน้องอะไรวะ
ไม่พี่สะใภ้ที่พี่เป็นพี่
ไม่หนูไงหนูว่าหมายถึงตัวหนูต้องแทนตัวหนูว่าอะไร
เธอเป็นน้องผัว ก็พี่เป็นผัวเขาแล้วนี่เธอเป็นน้องใช่
น้องผัวเรียกอะไรอะทุกคน
น้องผัวเนี่ยน้องผัวก็ที่น้องผัวตัว มาเดี๋ยวแบตหมดก่อนเธออยากสัมภาษณ์เขาด้วยใช่ไหมเอานะเพราะว่าจริงๆพี่ไปบรรยายที่ไหนตรงนั้นหรือพี่ไปงานเนี่ยพี่ก็บอกพี่แต่ก่อนพี่จะพูดว่าทีมงานใช่ไหมว่าอะไรเนี่ย
น้องสาว
ผู้จัดการเนี่ยที่ทุกวันนี้พี่จะพูดอะไรอ๋อแฟนผมก็วันเนี้ยเจอรามนนท์พี่ก็บอกเนี่ยแฟนพี่นะชื่อพี่ส้มนะ ตอนนี้จะเป็น29 ธันวาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะฟิกวันอีกทีนะเราจะ อีกทีหนึ่ง
ตั้งกล้องสวยๆเลยนะคะเราแคป
พี่เริ่มแนะนำว่าแฟนพี่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่แต่งงานปลายปีนะถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีงบก็จะเชิญมาร้องเพลงนะอะไรเงี้ยจริงๆพี่ว่าจะ
เออเออเออ
พี่บอกใช่ว่าไผ่พงศธรพี่จะไผ่พงศธรมาร้องเพลง มีรถแห่เงี้ยแล้วเอาคนนั้นคนนี้ใครสนิทก็มาแล้วมาเที่ยวปีใหม่แถวอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายข้ามไปฝั่งสปป.ลาว เที่ยวเชียงแสนเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำเที่ยวเชียงรายมีอะไรให้เที่ยวไปวัดร่องขุ่นไป